เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับการซื้อขายนักเตะในตลาดซัมเมอร์ 2023 นะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นมาเนี่ยหลายทีมก็เริ่มขยับแล้วครับลิเวอร์พูลได้แม็กอลิสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีมนั้นทีมนี้ก็กำลังจ่อเซ็นคนนั้นคนนี้ครับอาร์เซนอลล่ะครับ มีข่าวอะไรยังไงบ้างครับคลิปนี้ครับเราทำ รวบรวมมาให้ทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับมีข่าวอะไรยังไงบ้างต่อสัญญาอะไรยังไงบ้างนะครับรวบรวมไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับ สนับสนุนโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม www.suzuki.co.th สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับนะคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปซีรีส์นะครับตลาดซัมเมอร์ครับในปี 2023 นะ ก็อาจจะมีเป็น ไม่รู้ว่าจะเป็นกี่ EP นะ แต่ว่าก็จะไล่เรียงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับคลิปนี้ครับเป็น EP แรกนะครับ อัปเดตวันที่ 6 เดือน 6 ปี 2566 ครับก็มามีข่าวอะไรยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวว่ากันก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ อยากชวนทุกคนติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ค่อยๆ Subscribe กับเก็บยอดกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทาง Facebook ก็ใกล้ที่จะอยากได้ 50,000 ภายในซัมเมอร์นี้นะครับ ใน YouTube ด้วยเช่นกันนะ แล้วก็ใน TikTok ก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าซัมเมอร์นี้เป้าหมายอันดับหนึ่งในใจแฟนบอลพวกคุณอยากได้ใครเป็นอันดับหนึ่งนะครับนะก็ลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะครับ ว่าแล้วไปลุยกันเลยแล้วกันครับ บอกแบบนี้ก่อนครับทุกคนครับ ตลาดซัมเมอร์นี้สแตนโคเอนเก้หรือว่าคุณพ่อโคเอนเก้ของพวกเราเนี่ยให้งบประมาณมาอยู่ที่ประมาณ 180 ล้านปอนด์ครับไม่รวมที่จะขายด้วยนะถ้าสมมติว่าขายซึ่งขาออกเนี่ยโอ้โหปีนี้ผลงานเราดีครับนะเพราะฉะนั้นนักเตะของเราเนี่ยค่าตัวน่าจะขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นขาออกผมเชื่อว่าแม้กระทั่งตัวสำรองหรือว่าคนที่เราปล่อยยืมต่างๆนานาเนี่ยน่าจะได้เงินไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์ครับถ้าไปรวมกับงบของพ่อเก้180เนี่ยผมว่าเหม่อๆเราอาจจะมีงบประมาณถึงเกือบ300ล้านปอนด์เลยก็เป็นไปได้นะแต่อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอได้เงินเข้ามาเนี่ยพ่อจะยังให้เลยไหมหรืออาจจะเก็บไว้บางส่วนไหมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่า200เกินแน่ครับน่าจะเป็นตลาดที่เราช็อปมันมือครับเพราะว่าเราได้กลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับนะนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กันก่อนนะจะได้รู้ว่ามีโอกาสได้หรือไม่ได้ใครมากน้อยแค่ไหนอย่างไรจะได้คาดเดาไปพร้อมกันครับผมไปดูเป้าหมายอันดับหนึ่งครับอาร์เซนอลนะนาทีนี้ก่อนนะครับนาทีนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าเอดูครับให้ความสำคัญกับการต่อสัญญานักเตะก่อนนะครับเราเห็นตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วนะครับจับหลายคนเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเป็นบุกโยซาก้าก็ต่อสัญญายาวไปนะครับโอเดกาแรมสเดลต่างๆนานานะครับ อีก 2 คนนะครับที่เรากำลังมุ่งสมาธิเพื่อจะต่อสัญญาให้ได้นะครับ คนแรกก็คือรีดนิลสันครับรีดนิลสันเนี่ยผลงานในปีนี้ค่อนข้างมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นนะครับ เป็นตัวสำรองเป็นหลักก็จริงนะครับ แต่ว่าลงมาก็เรียกได้ว่าสร้างความแตกต่างได้นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสกับอาร์เซนอลต่อนะครับ แม้เจ้าตัวเนี่ยจะมีเสียงบ่นว่าอยากจะเล่นเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงแล้วนะครับ เพราะว่า แหมใครจะอยากเล่นสำรองเนาะนะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่านะครับไม่อยากย้ายจากอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ชอบโปรเจกต์ที่มิเกลอาร์เตต้าทำกับทีมในเวลานี้นะครับเชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีรีเนลสันต่อสัญญาในเร็วๆนี้แน่นอนครับมาถึงอีกหนึ่งรายนะครับที่ต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลยว่ายื่นไปแล้วนักเตะไม่เอาครับนะฮะแล้วก็พอไม่ต่อสัญญาเนี่ยมีข่าวว่าเจ้าอื่นเตรียมเลยครับนะฮะแต่ว่ามันยังอยู่ใน process นะครับอาร์เซนอลต้องการที่จะต่อสัญญากับนักเตะรายนี้ครับวิลเลียมซาลิบ้าครับซาลิบ้าเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลเพิ่งได้ใช้งานเต็มๆฤดูกาลที่ผ่านมาครั้งแรกเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยยืมตลอดเลยนะครับหลายฤดูกาลเลยนะครับแล้วครั้งแรกทันทีที่เล่นให้กับอาร์เซนอลเต็มๆได้เป็นตัวจริงแทบจะทั้งฤดูกาลเลยเนี่ยนะครับซาลิบ้าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยครับพาทีมอยู่ใน top นะฮะอยู่บนจ่าฝูงเนี่ยเป็นเวลายาวนานเลยนะครับและก็ต้องยอมรับว่าเขาบาดเจ็บไปในช่วงเดือนเมษายนทำให้ทีมเนี่ยมีผลงานที่แผ่วลงนะครับเก็บ clean sheet ไม่ได้หลายเกมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นตัวหลักในซีซั่นนี้เลยแล้วก็เป็นอนาคตของอาร์เซนอลครับเบื้องต้นข่าวอัปเดตแบบนี้ครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยยื่นรายสัปดาห์ไปแล้วนะครับ 120,000 ปอนด์แต่ว่านักเตะบอกว่าเฮ้ย เอเจนต์บอกไม่ใช่แล้วต้ามึงจะยื่นราคานี้กับกูไม่ได้แล้วโอ้โหกูเล่นขนาดนี้มึงจะให้กู120,000เหรอไม่เอาครับนะฮะนักเตะยังไม่ต่อสัญญากับ budget 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ต่อเลยนะผมคิดว่าเป็นเรื่องเงินเท่านั้นแหละว่าสุดท้ายมันจะไปลงเอยที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่ามีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับทีมเงินถุงเงินถังเนี่ยพร้อมที่จะปาดหน้าเอานักเตะไปอยู่กับทีมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อมจ่ายครับซึ่งอาร์เซนอลเองก็ไม่อยากเสียนักเตะฟรีๆแน่นอนนะครับถ้าไม่เซ็นกันจริงๆอาจจะต้องขาดกันในซัมเมอร์นี้เลยนะครับแต่ว่าผมอยากให้ซาลิบ้าอยู่ต่อครับไม่รู้เท่าไหร่ก็อยากให้สโมสรทุ่มจ่ายให้กับไอ้หนูคนนี้ครับโปรเจกต์ต่อสัญญายังมีอีกหลายคนนะครับผมคิดว่าอาจจะไอ้พวกศิลปินตัวจริงต่างๆนานาหรือว่าคนที่น่าจะอยู่กับเราเป็นอนาคตเนี่ยน่าจะมีอีกเอมิลสมิธโรต่างๆนานาเนี่ยนะครับอาจจะมีได้เห็นอีกนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีแน่ชัดผมอัปเดตประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันครับไปดูขาออกกันบ้างครับคนที่ค่อนข้างไปแน่ๆชัวร์ๆนะครับกรานิตชาก้าครับนะอย่างที่เราทราบกันนะครับ bye bye ตั้งแต่เกมนัดสุดท้ายแล้วนะครับทีมที่จะไปเนี่ยเต็งหนึ่งเลยก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับจริงๆระบุค่าตัวกันมาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็คือ15ล้านปอนด์นะครับก็คาดการณ์ว่าซัมเมอร์นี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด มาเฟียสวิตน่าจะย้ายกลับไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาสมใจภรรยาเขานะครับเพราะว่าดีลนี้เมียสั่งมานะครับอยากให้ย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็เลเวอร์คูเซนน่าจะเป็นทีมที่เหมาะสมที่สุดกับทางด้านของมาเฟียสวิตกรนิชชาก้าแล้วก็ค่าตัวประมาณ15ล้านปอนด์ครับ ขาออกถัดมานะครับอันนี้ยังเป็น ข่าวลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างแต่ผมก็มองว่ามีโอกาสเป็นจริงได้สูงมากครับเจ้าชายหิมะของเราครับเคเลนเทนี่ครับน่าจะถูกย้ายออกในซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเทนี่โอ้โหได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแบบน้อยมากๆนะครับแล้วก็ ในหลายๆเกมเนี่ยนะครับที่ไม่มีอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยเทียนี่ก็ไม่ได้เป็น choice แรกสำหรับมิเกลอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าเลือกที่จะใช้แบ็กซ้ายที่เป็น introvert เท่านั้นและเทียนี่ต้องยอมรับว่าเมื่อได้รับโอกาสแล้วทำลงเล่นในสไตล์ introvert ไม่ดีเท่าซินเชนโกหรือคนอื่นๆที่เขาพยายามตามหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเทียนี่ไม่น่าจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อในฤดูกาลถัดไปครับและมีใครสนใจบ้างครับตัวเก่งเต็งหนึ่งอยู่ที่นิวคาสเซิลครับเอ็ดดี้ฮาวต้องการตัว เคลนเทียนี่ไปเติมเกมรุกกับทางด้านนิวคาสเซิลมากๆครับเพราะว่านิวคาสเซิลเล่นสไตล์เดียวกันกับที่เทียนี่ทำอยู่นะครับก็คือเติมเกมรุกซ้ายขวานะครับทิปเปียด้านขวาเขาดีอยู่แล้วด้านซ้ายเขาเอาแดนเบิร์น เซนเตอร์ฮาฟมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับซึ่งก็เล่นได้ดีนะซึ่งถ้าได้เทียนี่ไปผมเชื่อว่านิวคาสเซิลติดปีกแน่ครับเขาไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในซีซั่นที่จะถึงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเสริมทีมแน่นอนค่าตัวอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า30ล้านปอนด์ครับซึ่งเป็นค่าตัวที่อาร์เซนอลต้องการนะครับแล้วก็นอกจากนิวคาสเซิลแล้วนะครับก็มีแอสตันวิลล่าครับ อูไนเอเมรี่ครับต้องการที่จะซื้อเคลนเทนี่ไปเรียกว่าเล่นให้กับแอสตันวิลล่าคือซึ่งต้องย้อนกลับไปนะครับวันที่เทนี่มาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยอูไนเอเมรี่เป็นผู้จัดการทีมอยู่นะครับแน่นอนว่าเขาน่าจะชื่นชอบผลงานบางอย่างแล้วก็น่าจะชื่นชอบสไตล์การเล่นของเทนี่และก็น่าจะใช้เป็นด้วยนะครับเชื่อว่าอาจจะมีโอกาสไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าด้วยเหมือนกันแล้วค่าตัว30ล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าทีมอย่างแอสตันวิลล่าก็มีปัญญาจ่ายเช่นเดียวกับนิวคาสเซิลครับ อีกคนหนึ่งครับที่มีโอกาสที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอลนั่นก็คือทางด้านฟาโรลินบาโลกันครับหรือว่าบาโลกุลนะครับของหลายๆคนนะปัจจุบันเนี่ยปล่อยยืมตัวครับอาร์เซนอล ไม่เคยใช้บาโลกันแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับดาวรุ่งคนนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีมากในลีกเอิงล่าสุดครับเพราะว่ายิงไป20ประตูจากการลงเล่น36นัดนักเตะกองหน้าที่ทำได้ขนาด20ประตูต่อฤดูกาลเนี่ยจะมาเป็นสำรองหรือจะมาเป็นตัวที่ปล่อยยืมอีกหรือนะครับบาโลกันไม่คิดแบบนั้นครับบาโลกันต้องการที่จะมาเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลเท่านั้นครับ แต่ต้องมีพี่ใหญ่อย่างกาเบรียลเชซุสอยู่มีเอ็ดดี้เอ็นเกเทียอยู่นะครับบาโลกันจะกลายเป็นตัวเลือกอันดับ 3 หรือนะฮะซึ่งนักเตะบอกว่าไม่แล้วครับนะไม่อยากเป็นอันดับ 3 แล้วแล้วก็อาร์เซนอลผมดูแล้วจะให้บาโลกันมาเป็นตัวเลือกอันดับ 1 แทนที่เชซุสแทนที่เอ็ดดี้เอ็นเกเทียเลยไหมผมว่าอาร์เตต้าก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นครับแล้วอาจจะซื้อนักเตะกองหน้าคนอื่นมาเสริมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการปล่อยตัวบาโลกันในซีซั่นนี้ในซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดตั้งค่าตัวกันเอาไว้ที่เท่านี้ครับ35 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็มีหลายทีมครับสนใจกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาเบไลป์ซิกครับซึ่งก็เป็นทีมเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะอย่างที่เราทราบกันนะครับแล้วก็มีทางด้านโมนาโกครับในลีกเอิงที่เห็นฝีไม้ลายมือเห็นฝีเท้าของบาโลกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีทีมจากเยอรมันอีกหนึ่งทีมครับก็คือไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองครับ เราไม่รู้ว่าสุดท้ายจะจบที่เท่าไหร่นะแต่ผมก็เชื่อว่าบาโลกันไม่น่าจะอยู่กับเราในซัมเมอร์นี้น่าจะย้ายออกไปแล้วก็น่าจะทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับอาร์เซนอลแน่นอนครับแล้วก็มาถึงนักเตะที่เราอยากจะขายครับแต่ไม่รู้จะขายได้ไหมนะครับ คนหนึ่งหลักๆก่อนกันแล้วกันนะก็คือทางด้านนิโคลัสเปเป้ครับอดีตเจ้าของค่าตัวมากที่สุดของสโมสรนะครับสถิติสโมสรนะครับแผ่นผ่อนยังไม่รู้จะผ่อนหมดแล้วหรือยังนะครับตอนนี้นะก็เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็ปล่อยยืมในซีซั่นที่ผ่านมาตอนนี้กลับมาอยู่กับทีมแล้วนะครับแล้วเหลือสัญญาอยู่อีกแค่1ปีเท่านั้นนะครับซึ่งผมเดาว่าไม่น่าต่อครับเพราะว่าตัว นิโคลัสเปเป้เนี่ยรายสัปดาห์ก็ไม่ถูกครับแล้วก็ผลงานเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้คุ้มค่ากับรายจ่ายเลยนะครับเชื่อว่าน่าจะปล่อยและปล่อยขาดทุนครับซื้อมา70 กว่าๆด้วยนะครับอาจจะปล่อยเหลือแค่20 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่มีทีมสนใจอย่างเป็นทางการด้วยครับมาดูฝั่งขาเข้ากันบ้างครับขาเข้านี่เป็นข่าวกับเรามาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ก่อนปิดฤดูกาลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เลยตั้งแต่ช่วงตลาด winter หน้าหนาวเลยนะครับนั่นคือดิแคนไรส์นั่นเองครับไรส์นะครับมีข่าวกับอาร์เซนอลและอาร์เซนอลก็เป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งในบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายทุกสำนักในยุโรปนะครับแต่ณเวลานี้อะไรอะไรมันเริ่มไม่แน่นอนเสียแล้วครับเพราะว่าพี่เสือครับนะฮะประกาศศึกกับเราครับนะฮะว่าอยากจะได้ตัวทางด้านของเดแคนไรท์ด้วยเหมือนกันรายละเอียดของไรท์เป็นแบบนี้ครับเดแคนไรท์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเจรจากับใครใดๆทั้งสิ้นครับเพราะเขามีภารกิจสำคัญในศึกคอนเฟอเรนซ์คัพฮะ เขากับเวสต์แฮมเนี่ยได้เข้าชิงกับฟิออเรนติน่านะครับในฟุตบอลยุโรปรายการนี้ครับซึ่งเชื่อกันเหลือเกินว่าเดแคนไรท์เนี่ยน่าจะขอพุ่งสมาธิไปในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศก่อนและหลังจากจบก็จะมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าการทำงานมันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แล้วครับ ทุกสโมสรที่สนใจไม่ได้อยู่เฉยๆแน่นอนครับแล้วก็เอเจนต์ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆด้วยเช่นกันครับผมเชื่อว่ามีการเจรจากันในทางลับไปแล้วนะครับก็คืออาจจะยื่นดีลต่างๆนานากับสโมสรไปส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะคุยกับเอเจนต์ในส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับซึ่ง สโมสรอย่างเวสต์แฮมต้องการรายได้จากนักเตะคนนี้ 120 ล้านปอนด์ครับซึ่งผมมองว่ามันมหาศาลเกินไปครับอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะซื้อในราคาอยู่ที่ประมาณสัก 80-90 ล้านปอนด์ครับนักเตะเหลือสัญญากับเวสต์แฮมอยู่น้อยนิดแล้วนะครับแค่ปีเดียวหรือปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ การที่เรียกร้องค่าตัวถึง 120 ล้านเนี่ยออกจะเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปหน่อยแต่มันมี bidding war ที่เกิดขึ้นครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกอยากได้อาร์เซนอลอยากได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้นะครับซึ่งดีลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา 4-5 ทีมเนี่ยเป็นทีมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่พร้อมจ่ายในราคาเกิน100 ล้านแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวค่าตัวนักเตะที่เราอยากได้ 80 ล้านเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับอาจจะต้องจ่ายแพงกว่านั้นนะครับและอาจจะต้องมีอย่างอื่นที่เป็นเงื่อนไขทำให้เดแคลน ไรซ์เนี่ยอยากจะมาร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งมิดฟิลด์ครับที่อาร์เซนอลมีข่าวนะครับจริงๆมีข่าวตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานั่นคือมาเซไกเซโดครับไกเซโดของไบรตันครับอาร์เซนอลเคยยื่นซื้อไปถึง 80 ล้านครับแต่ตอนนั้นไบรตันไม่ขายครับและผมเชื่อว่าตลาดซัมเมอร์นี้ไม่น่าพลาดครับอาร์เซนอลน่าจะได้ตัวแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอาร์เซนอลไม่ได้เดแคลน ไรซ์นะครับไมเซไกเซโดจะเป็น plan B จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราอยากได้แน่นอนและมีโอกาสได้แน่นอนครับเพราะว่า นักเตะเองเนี่ยอยากมาอาร์เซนอลนะครับแล้วเข้าแก๊ปทุกอย่างอายุน้อยนะครับเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับเล่นแบ็คขวาก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็น2ตำแหน่งที่เราต้องการในซีซั่นที่กำลังจะถึงนี้นะครับค่าตัวนะครับผมคิดว่าทางด้านไบรตันตั้งเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 80 ล้านแน่นอนครับซึ่งอาร์เซนอลไม่อยากจ่ายแพงขนาดนั้นครับต้องมา discuss กันดูแหละครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนักเตะเหลือสัญญากับไบรตันอีกหลายปีครับนะฮะถ้าจะรอสัญญาหมดเนี่ยโอ้โหนานครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เงินกระชากออกมาแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้มีคู่แข่งอย่างเชลซีอีกหนึ่งทีมนะครับที่อยู่ๆจู่ๆเนี่ยก็เรียกว่าร่วมวงนะครับอยากจะปาดหน้าเรานะครับ80 ล้านไม่รู้ว่าสูงไปสำหรับนักเตะอย่างไกเซโดหรือเปล่าครับ อีก2ดีลครับผมรวบอยู่ในอันเดียวกันเลยก็แล้วกันนะครับนั่นก็คืออีคายกุนโดกันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกับเจากันเซโลครับ ผมบอกสถานการณ์ของทั้งสองคนก่อนแล้วกันนะครับกุนโดกันอยากมุ่งสมาธิในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศก่อนนะครับส่วน เจ้ากันเซโลนะครับก็เป็นนักเตะปล่อยยืมตัวนะครับมีปัญหากับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาจนต้องปล่อยยืมไปกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งบาเยิร์นมิวนิกไม่มีแผนที่จะซื้อ เจ้ากันเซโลในระยะยาวนะครับนะส่วนกุนโดกันกำลังจะหมดสัญญานะครับในซัมเมอร์นี้เลยนะครับถ้าเซ็นก็จะเป็นการเซ็นฟรีเลยนะครับสองนักเตะคนนี้นะครับที่ผมบอกว่ามัดรวมกันเนี่ยเพราะว่ามาจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และเคยร่วมงานกับมิเกลอาร์เตต้าทั้งคู่ครับสองคนก่อนหน้านี้ที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็เป็นทางด้านของเครเวเชซุสนะครับยกระดับอาร์เซนอลได้เยอะเลยจริงๆครับแต่ว่าอีก 2 คนนี้ผมไม่มั่นใจเลยครับว่าจะเหมาะสมกับอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในรายของอีคายกุนโดกันเคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเป้าหมายต่อไปถ้าเขาจะไม่เล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าไม่ต่อสัญญานะครับเขาก็อยากจะไปทีมที่ได้แชมป์นะครับซึ่งเขามองว่าอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นหน้าครับนะซึ่งนักเตะถ้ามีทัศนคติแบบนี้ผมส่วนตัวผมแล้วกันนะผมไม่ได้อยากได้นะครับแล้วก็นักเตะอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับต่างจากเจ้ากันเซโลเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอามาเนี่ยก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ ใช้ได้ทันทีนะครับแล้วก็เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้แล้วก็มาเล่น introvert ได้นะครับตามสไตล์ที่มิเกลอาร์เตต้าได้วางแผนเอาไว้ว่าอยากให้เป็นแบบนี้นะครับนะแต่ว่าด้วยอายุที่ไม่น้อยผมก็เลยคิดว่าเจ้ากันเซโลก็อาจจะไม่ใช่ดีลที่ดีที่สุดในตำแหน่งนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก็มีข่าวก็เอามาอัปเดตกันไม่รู้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรอยากได้นักเตะ2คนนี้มาร่วมทัพเราในซีซั่นหน้าหรือเปล่าครับ ยังมีอีกหลายหลายดีลนะครับที่ไม่ได้เล่านะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวทยอยทยอยทำเป็นซีรีส์อย่างที่บอกก็แล้วกันนะอ่ะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะในซีรีส์ตลาดซัมเมอร์ 2023 ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับแล้วก็อย่างที่ถามไปนะครับคุณอยากได้ใครในซัมเมอร์นี้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับลองพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะจะได้รู้ว่าเอ้ยมีคนไหนที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นมติเอกฉันท์เดแคลนไรซ์หมดเลยนะครับก็ลองพิมพ์มาบอกว่าเราหน่อยกันแล้วกันนะครับหรือถ้ามีคนอื่นๆก็แชร์กันได้นะผมจะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาอัปเดตให้กับทุกคนได้ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ